ท่านแล้วนะคะ ส่วนท่านไหนที่ต้องการจะซื้อของที่ระลึกของงานหรือเล่นกิจกรรมต่างๆ ที่ทางผู้จัดมีไว้คอยอำนวยความสะดวกท่านนะคะ สามารถร่วมความสนุกได้
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราทั้ง 3 วงนะครับ คือ Modern Dog Floor แล้วก็ Rooftop นะครับ ก็มาร่วมกันสร้างความสนุกในงานช้าง Music Connection นะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่จะมีจัดขึ้นทั่วประเทศนะครับสำหรับเบียร์ช้างที่จะจัดขึ้นสำหรับพวกเรา Modern Dog ก็เป็น วงดนตรีที่ คัดสรรและจัดเรื่องของแนวทางของร็อกนะครับ ก็มีน้องฟลัวนะครับ <laughs> น้องฟลัวและน้อง Rooftop นะครับ มาร่วมแจมกันที่นี่พิษณุโลกเป็นที่แรก
ครับ
แล้วก็จะมีอีกที่อีก 5-6 ที่ ต่อๆไปนะครับ
สำหรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็คิดถึงคนรอบข้างคิดถึงส่วนรวมให้มากขึ้นอย่าคิดถึงแค่ตัวเองแล้วก็ขอให้ คิดดีทำดีแล้วก็มีสติให้มากขึ้นในวันข้ามปีเพราะว่าการข้ามปีนี่มันก็หมายถึงว่า เราอาจจะลืมเรื่องเลวๆร้ายๆที่เคยผ่านมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับแต่ว่า เราก็จะไม่รู้ว่าปีต่อๆไปเราก็จะสามารถที่จะเริ่มต้นอะไรได้หรือเปล่าฉะนั้นก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะครับนั่นน่าจะเป็นพรที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนครับ